สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมช่องบอเบียดัมซิ่งนะครับทุกคน พามาชม นี่ แม่ แมวเก้าชีวิตป๋าเหลาครับ นี่หลังจากที่เปลี่ยนยางเสร็จนะครับโอ้ ทรงหล่อขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับนี่ ทรงหล่อขึ้นมากครับแม่แจ๋วเลย มาตรฐานจริงๆครับ บริษัทป๋าเหลาจำกัดนะครับ อันใดบ่ดีเปลี่ยนให้เบิด เป็นไงพี่น้อง ยางก็นี่ครับประมาณนี้ครับ แต่ผมเอะใจที่ว่า นี่ยางใหม่ครับ แต่ว่าทำไมดอกมันน้อยจัง นี่ เส้นละเป็นหมื่นอะดอกน้อยนิดเดียวเอง ผมว่าไม่นานนะครับ น่าจะหมดเร็วนะ น่าจะหมดเร็วครับ จะคุ้มค่าไหม เส้นละหมื่นหมื่นกว่ารวมใส่นะครับนี่โอ้ จะคุ้มไหมนี่ เพราะว่า ดอกต่ำมากครับ นี่ไม่ที่ไม่ต่างจากยาง เก่าเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูยางเก่าครับ ยางเก่านี่ขายนะครับป๋าเหลาขายเส้นละ สองพันห้าร้อย นะครับ ใครสนใจก็เบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง นี่ ดูดอกอะดอกก็เหลือเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ เหลือเยอะ ยังสวยอยู่ไม่มีแผลนะครับ ไม่มีแผลเลยนะครับ มีแต่ยางนอกครับ ยางในมันเก่าแล้ว เอฟ ซี ใช้ไม่ได้หรอก ยางในเก่ารั่วบ่อย ใส่ไปไม่คุ้มครับ ใส่แป๊บเดียวรั่วก็เสียแต่ เรียกแต่ช่างปะยางอยู่นั่นแหละ ไม่ได้เกรดหรอกครับทั้งวันนะครับ นี่ นี่แหละ ให้ดูว่ามันแตกต่างกันนิดเดียวเอง แต่ยางใหม่มันสดแค่นั้นแหละนะครับ ผมว่าไม่นานครับ ยิ่ง เลี้ยวบ่อยๆนี่โอ้หมดเร็วนะครับ ยางรถเกรดนี่ ใช้แป๊บเดียวครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็ ขยับเบอร์นะครับ เป็นพันสี่ขอบยี่สิบสี่นะครับนี่ พันสี่ทับยี่สิบสี่ อย่างสวยเลยนะครับ หล่อกว่าเดิมเยอะครับ นี่ เดี๋ยวพาดูครับ อย่างจ้าบเลย แบบนี้แจ่มเลยครับ ใช้ยาวๆเลยทีนี้ ไม่ต้องกลัวว่า จะแตกจะรั่วจะผุจะพังไหมทีนี้ ไปเกตตรงไหนก็ไม่ต้องกังวลครับ โอ้ แต่ก่อนนี้ไม่ไหวครับ ออกงานแต่ละทีนี่โอ้ ปะแต่ยาง เดี๋ยวก็รั่ว เดี๋ยวก็รั่วเดี๋ยวก็ระเบิดเดี๋ยวก็รองคอขาดอยู่นั่นแหละนะครับนี่เหลือแต่ยางหน้าครับ ยางหน้าก็พอใช้ได้ครับ นี่ดอกก็ยังเหลือเยอะครับยังใช้ได้อยู่ เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแค่ยางหลังนะครับ แค่ยางหลังนี่ก็เกือบเจ๊งแล้วพี่น้องเอ้ย ยาง แพงแง่งเนาะเสียละมือนิ้ว อาการหนักอยู่ครับ นี่ ยางหน้า ใช้ได้อีกนานครับยางหน้าใช้ได้อีกเป็นปีนู่นแหละถ้าไม่เหยียบตอนะครับ แต่ก็ทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอนครับ ไม่มีอะไรแน่นอน เพราะว่าเออ มันเขาเรียกว่าอะไรไง อาจจะมี เหยียบตอไม้เหยียบอะไรระเบิดบ้างครับเป็นธรรมดานะครับนี่ ป่าเราเปลี่ยนยางหลังก็ทรงอย่างเท่เลย เปลี่ยนยางใหม่แล้วรถทรงหล่อมากครับ ดูมีราศีเลยพี่น้องเลย โอ้ ยังสีก็คืออยู่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับ พร้อมออกงานเลยคันนี้ ให้แต่มีงานมาก็ออกได้เลยครับ ตอนนี้รอแค่ เทรลเลอร์นะครับ รอ เอส เจ็ดร้อย อย่างเดียว เอส เจ็ดร้อย ยังไม่เสร็จนะครับ เอส เจ็ดร้อย ไปทำระบบเบรกใหม่ครับอู่เราก็ ไม่ว่างครับตอนนี้ปลาเราก็ถึงอยากใส่ปุ๋ยใส่หยังครับ ก็เลยเอาไปให้อูทีมงานเฮ็ดให้ทำเบรกให้นะครับ ล้างเปลี่ยนเจลาบีเปลี่ยนชุดถังแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากครับ พวกรถเกรดรถบด รถหกล้อเราก็เช็คที่อู่นะครับ เช็คเองครับพวกหกล้อพวกนี้ก็ไล่เช็คได้ครับฝนก็จะมาเหมือนเดิมแหละพี่น้องเอ้ยครึ้มมาแล้ว ตกบ่อยครับตกทุกวี่ทุกวัน โอ้ ตกขนาดนี้จะเอาเวลาไหนไปทำมาหากินเนาะ เอฟ ซี เนาะ มัน ตกจน ไม่มีเวลา เลยไม่มีเวลาแห้งเลยครับ นะครับ ก็ยังว่าแหละ หน้าฝนแล้วไม่ให้เขาตกตอนนี้จะให้เขาตกตอนไหนครับถ้าไม่ตกตอนนี้ก็ชาวนาไม่มีข้าวเกี่ยวอ่ะไม่มีข้าวกินอ่ะนะครับ มันต้องตกถึงเวลามันก็ต้องตกนะครับ อันนี้เจ็บๆเลย ก็ยังว่าแหละเนาะ รถมัน เราใช้งานมันเราก็ต้องดูแลมันครับบางคนก็บอกว่า ใส่ทำไมยางใหม่เปลืองตังยางเก่ายางเก่ายังดีๆอยู่เปลี่ยนแค่ยางในก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าคือ ง่ายๆเลยครับก็ถ้าซื้อแยกยางในกับรองคอนี่มันแพงครับมันแพง ป๋าแกก็เลยถามยกชุดเลยนะครับเปลี่ยนยกชุดเลยยางในยางนอกรองคงรองคอเรียบร้อยเลย นะครับเอาชุดหนึ่งมันจะได้ เขาเรียกว่าอะไรจะได้จบไม่มีปัญหานะครับ ถ้าซื้อแต่ยางยางในกับรองคอมันก็แยกมามันมันไม่คุ้มหรอกเราก็มาใส่พวกนี้เดี๋ยวก็ ข้างในใหม่ข้างนอกเก่านะครับ กระเทินก็เอาใหม่หมดเลย นะครับ ของเก่าก็เอาไว้สำรอง ไม่งั้นก็ใคร อยากได้อยากเอาไปใส่ก็มาซื้อเอาครับ ซื้อก็ขายนะครับ แจกก็แจกนะครับ แลกไข่ขี้เกียจก็ได้นะครับ มีหลายเส้นครับ สอง สี่ มีอยู่หกเส้นครับ อยู่นู่นอีก หกเส้นนะครับ ยางเก่าป๋าเหลา มีหกเส้นนะครับ สภาพดีครับ ยัง ยังไม่มีแผลนะ เอา ยางยังไม่มีแผล นะครับ เอาไปก็ใช้ได้นะครับ สำหรับพวก เอ่อ คนงบน้อยหรือว่า เอ่อ งบเยอะแต่ว่าชอบประหยัดนะครับ มาเลือกที่อู่ป๋าเหลาได้นะครับ ส่วนป๋าแกนี่ เด็ดจริงครับ ป๋าเหลานี่แกเป็นคนใจถึงนะ เอฟ ซี นะ อันไหนไม่ดีนี่แกซ่อมหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอย่างรถเกี่ยวพวกเนี้ย รถเกี่ยว รถหกล้อ รถไถแกน่ะ อย่างรถไถแกเนี่ย อันไหนแกไม่ถูกใจนี่แกเปลี่ยนหมดเลยนะครับ แกเป็นคนที่ เอ่อ ใจถึงเรื่องรถมากครับ เพราะว่าแกบอกว่าถ้ารถมันไม่ถูกใจ เวลาเราเอาไปใช้งานมันก็ มันก็ไม่ถูกใจอ่ะ มันไม่เต็มร้อยครับ มันไม่เต็มร้อย มัน ทำให้ เราหงุดหงิด เวลาทำงานแกบอกมันหงุดหงิด ถ้าเรามีเวลาซ่อมเราก็ซ่อมไปเลย ทำใหม่ไปเลยนะครับ แกว่าอย่างนี้นะ ตรงไหนมันไม่ได้ ตรงไหนมันไม่ work นะครับ อย่างหกล้อพ่วงนี่แก ให้ผมทำให้ดีเลยนะครับ เปลี่ยนหม้อนงหม้อน้ำอะไรพวกนี้นะ เปลี่ยนหม้อน้ำ เปลี่ยนใบพัด แล้วก็ไปเกาะเทอร์โบ นะครับ ไปห้อยเทอร์โบ แล้วก็เดี๋ยว เอ่อ มีตังก็จะใส่เกียร์ตั้นอีกนะครับ แก ถามว่ารถได้วิ่งงานไหม มันก็ไม่ค่อยได้วิ่งครับ แต่ว่า ป๋าเหลาแกชอบ คือแกเป็นคนที่แบบว่าเช็ครถรองาน ไม่ใช่ว่ามีงานแล้วมาเช็ครถนะครับ มีเวลาว่างแกจะเช็ครถอย่างเดียวเลย เวลาว่างเช็ครถ เช็ครถ เช็ครถอย่างนี้ พอมีงานก็ออกเลยครับ ไม่ต้องมาเสียเวลา เอ้ย มีงานแล้วแต่ว่า รถยังไม่ซ่อมเลย ยังตรงนี้ยังไม่ทำเลย ตรงนี้หลุด ตรงนี้พังนะครับ แบบนี้แกไม่ค่อยเอาครับนี่ แกเช็คหมดเลยครับ ล็อกกี้มันก็เปลี่ยนหม้อน้ำ นะครับ รถบดก็ทำ ทำอะไรไม่รู้แหละ แกเช็คเสร็จแล้วครับ รถเกรดก็เช็คหมดแล้ว รถเกรดเหลือแค่อัจจระบี เดี๋ยวอัจจระบีครับ พวกกองพวกน้ำมงน้ำมันอะไรเราเช็คไล่หมดแล้วครับ น้ำมันก็ เช็คหมด น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนให้หมดครับ เช็คทุกคันครับ ไม่ใช่ว่าเช็คเฉพาะคันทำงานนะ เอ่อ คันไหนที่ยังไม่ได้ทำงาน แต่ว่าเป็นเครื่องมือทำมาหากินป๋าเหลาแกไล่เช็คหมดเลยครับ เนาะ นั่นแหละ ถึงบอกว่า ถ้าใคร เอ่อ มาอยู่จุดนี้นะครับ ก็ มันยังไง รถน่ะ ถ้าเรารักเขา เขาก็รักเราครับ เราจะใช้อย่างเดียวไม่ซ่อมแล้วเวลาทำงานรถเสียก็บอกว่า โอ้ รถไม่ดี ทำงานไม่ได้เงิน มันจะได้เงินได้ยังไง ก็ในเมื่อเวลาคุณหยุดงานคุณไม่ซ่อมรถอ่ะ พอคุณมีงานคุณถึงซ่อมเนาะ มันก็ ไม่ได้เงินนะครับ เงินตรงนั้นคุณก็เอามาซ่อมรถหมดนะครับ ไม่เหลือเงินหรอกนะครับ นี่อย่างเราเช็คไว้แบบนี้แล้วก็ลุยอย่างเดียวครับ ทุกคนเอาโอเคครับก็นี่แหละ ยางใหม่หล่อกว่าเดิมแน่นอนครับคลิปนี้เดี๋ยวลำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ